ช่วงต้นปี 2562 ประเทศไทยเกิดปรากฏการณ์ฝุ่นปกคลุมอย่างหนาแน่น และคาดว่าจะเพิ่มสูงขึ้นทุกปี เป็นเหตุให้ทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานรัฐ สื่อมวลชน และประชาชนเอง ต้องออกมาหาคำตอบว่ามันคืออะไร นี่คือครั้งแรกที่เรื่องฝุ่น PM 2.5 ปรากฏอยู่บนสื่อแทบทุกแขนง ประเทศไทยมักถูกจัดอยู่ในลำดับต้นๆของเมืองที่มีคุณภาพอากาศแย่ที่สุดในโลก โดยการจัดอันดับตามมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือ USAQI ค่ะ PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน 2.5 ไมครอน เทียบได้ว่ามีขนาดประมาณ 1 ใน 25 ส่วน ของเส้นผ่าศูนย์กลางของเส้นผมมนุษย์ เล็กจนขนจมูกของมนุษย์ที่ทำหน้าที่กรองฝุ่นนั้นไม่สามารถกรองได้ จึงแพร่กระจายเข้าสู่ทางเดินหายใจ กระแสเลือด และเข้าสู่อวัยวะอื่นๆในร่างกายได้ค่ะ ซึ่งแหล่งกำเนิด PM 2.5 หลักๆในประเทศไทย มี 3 ประการด้วยกันคือ 1. รถยนต์ 2. การเผาในที่โล่งแจ้ง และ 3. สภาพความกดอากาศต่ำค่ะ สถาบันนวัตกรรมปตท.โดยทีมวิจัยจากฝ่ายเทคโนโลยีพลังงานใหม่ เล็งเห็นปัญหา และต้องการหาทางแก้ปัญหา จึงมีแนวคิดพัฒนาเครื่องวัดค่าฝุ่น PM 2.5 ภายใต้ชื่อ NONG PIM Air Detector เพื่อนำมาช่วยในการวัดปริมาณฝุ่น ว่าเกินกว่าค่ามาตรฐานตามที่กรมควบคุมมลพิษกำหนดหรือไม่ค่ะ โดยเครื่องมีขนาด 80 x 145 x 55 มิลลิเมตร น้ำหนักรวม 220 กรัมด้วยระบบ Smart Sensor สำหรับตรวจวัดคุณภาพอากาศ ด้วยเทคโนโลยี Laser Scattering ส่งผ่านข้อมูลด้วยการเชื่อมต่อเครือข่ายไร้สาย สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคาร เพื่อตรวจวัดปริมาณฝุ่น PM 2.5 จากนั้นส่งค่าวัดไปยังระบบบริหารจัดการข้อมูลบน Cloud Server แสดงผลผ่าน Direct Text Message Web Application และ Web API สำหรับการนำข้อมูลไปใช้งานบนแพลตฟอร์มอื่นๆค่ะ นายวุฒิกรสติถิต รองกรรมการผู้จัดการใหญ่หน่วยธุรกิจก๊าซธรรมชาติ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้เปิดเผยว่าปตท.ตระหนักถึงผลกระทบของฝุ่น PM 2.5 ที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพของประชาชน จึงได้ต่อยอดนำนวัตกรรม NONG PIM ที่คิดค้นขึ้น โดยสถาบันนวัตกรรมปตท.มาใช้ในการตรวจวัดค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ติดตามคุณภาพอากาศในพื้นที่อุตสาหกรรม และสถานีบริการก๊าซธรรมชาติหลัก NGV พร้อมทั้งส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายไร้สาย และแสดงผลแบบเรียลไทม์ผ่านทางเว็บไซต์และออนไลน์แอปพลิเคชัน ปัจจุบันนอกจากการติดตั้งอุปกรณ์ NONG PIM บริเวณพื้นที่สำนักงานใหญ่ของปตท.และสถานที่ปฏิบัติงานแล้ว ปตท.ได้ขยายผลไปยังพื้นที่อุตสาหกรรมที่สำคัญ และสถานีบริการก๊าซธรรมชาติหลัก NGV กว่า 20 จุด ใน 9 จังหวัด ได้แก่กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี สมุทรปราการ ชลบุรี ระยอง ปราจีนบุรี สระบุรี ราชบุรี และกำแพงเพชร ทั้งยังมีแผนขยายการติดตั้งอุปกรณ์ดังกล่าว ให้ครอบคลุมในพื้นที่อุตสาหกรรม ตามแนวท่อจัดจำหน่ายก๊าซธรรมชาติอีกไม่ต่ำกว่า 100 จุดค่ะ ปตท.มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง และพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการลดปริมาณฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ด้วยการใช้ก๊าซธรรมชาติในภาคการผลิตไฟฟ้า ภาคอุตสาหกรรม และภาคขนส่ง ซึ่งก๊าซธรรมชาติเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ กรณีปาร์ตี้งานวันเกิดดีเจมะตูมนายเตชินพลอยเพชร ผู้ติดเชื้อโควิด -19 จนเกิดเป็น super spreader และปรากฏการสอบสวนโรค มีนักร้องนักแสดง ติดเชื้อจากการไปร่วมงานด้วย แต่มีปกปิดข้อมูลบางส่วนนั้น ล่าสุดดอเช่ธีรเดชพงศิริ ผู้บริหารค่ายเพลงกอนโดล่าเอนเตอร์เทนเมนต์ชี้แจงว่าข้าวโอ๊ตคริตพันธรรม อายุ 23 ปี หัวหน้าวง แอคซิส วงบอยแบนด์น้องใหม่ติดเชื้อโควิดจริงโดยข้าวโอ๊ตไปร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดดีเจมะตูมที่คอนโด ในคืนวันที่ 8 มกราคม และได้เดินทางไปโรงแรมบายันทรี ในวันที่ 9 มกราคม เพื่อไปพบกับเพื่อนสนิทที่เดินทางมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดดีเจมะตูม แต่โอ๊ตไม่ได้เข้าไปในงาน หลังจากพบเพื่อนคืนนั้นแล้ว จึงเดินทางกลับ กระทั่งมีอาการป่วย ประกอบกับเห็นข่าวดีเจมะตูมติดโควิด จึงได้ไปพบแพทย์เพื่อตรวจโรค เมื่อวันที่ 20 มกราคม แพทย์แจ้งว่าโอ๊ตมีเชื้อโควิดประมาณ 5% จึงให้พักรักษาตัวที่โรงพยาบาล เพื่อรอผลแน่ชัดในวันที่ 31 มกราคม ว่าหายหรือเป็นโควิด -19 ชัดเจน 100% ขอยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาปกปิดไทม์ไลน์แต่อย่างใดด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข กล่าวในรายการโหนกระแสทางช่อง 3 ถึงกรณีปาร์ตี้งานวันเกิดดีเจมะตูม ว่างานเลี้ยงวันเกิดคงไม่ได้ดื่มน้ำหวาน มันเป็นการละเมิดไปบายันทรี เป็นโรงแรมอยู่ในร้านอาหาร ก็ชัดเจนว่าห้ามเปิดหลัง 3 ทุ่ม ห้ามจำหน่ายแอลกอฮอล์ ถ้าผิดผิดตรงนี้ คนร่วมงานโดนหมด เจ้าของกิจการก็ต้องโดน เพราะกฎหมายบอกว่าห้ามขายเหล้า สอบสวนโรคก็ต้องสืบแล้วดูไทม์ไลน์ว่าหลัง 3 ทุ่มคนไปร่วมเป็นร้อยยังไงก็เจอ โทษมีทั้งจำทั้งปรับ เป็นกฎหมายแรงเหมือนกัน ปัญหาโควิดที่เกิดขึ้นในประเทศทั้งหมด เกิดจากคนไม่เคารพกฎหมายทั้งสิ้น ที่พวกเราทุกคนเดือดร้อนกันอยู่ทุกวันนี้ สังคมไทยต้องช่วยกันประณาม ตนจะไปกำชับอธิบดีกรมควบคุมโรคให้เร่งรัด แต่ไม่รู้ว่าอำนาจในการดำเนินคดีเป็นของใคร นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศบค กล่าวว่าการประชุมสปก.สบค ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข เสนอปรับพื้นที่จังหวัดประกาศใช้มาตรการควบคุมแบบบูรณาการ รวมถึงยังมีแบ่งโซนสีพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่ควบคุมสูงสุด พื้นที่ควบคุม พื้นที่เฝ้าระวังสูง และพื้นที่เฝ้าระวัง เกณฑ์ที่ใช้ในการปรับพื้นที่จะพิจารณาจากสถานการณ์การระบาดของโรคในจังหวัดต่างๆค่ะ ทำให้มีการปรับพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจากเดิมมี 5 จังหวัดให้เหลือ 1 จังหวัด คือสมุทรสาคร พื้นที่ควบคุมสูงสุดจากเดิมมี 23 จังหวัดเหลือ 4 จังหวัด คือกรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ นนทบุรี และปทุมธานี พื้นที่ควบคุมจากเดิม 11 จังหวัดเพิ่มเป็น 20 จังหวัด ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการปรับลดจากพื้นที่ควบคุมสูงสุด ส่วนพื้นที่เฝ้าระวังสูงจาก 38 จังหวัด เหลือ 17 จังหวัด และพื้นที่เฝ้าระวังปรับให้มี 35 จังหวัดค่ะ โดยจังหวัดสมุทรสาครซึ่งเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ส่วนสิ่งที่ปิดยังปิดเหมือนเดิม แต่มีข้อเสนอให้เปิดกิจการหรือกิจกรรมได้บางส่วนคือตลาดนัด ร้านอาหารที่ให้เปิดแบบซื้อกลับไปบริโภค ห้างสรรพสินค้าเปิดได้ไม่เกินเวลา 21 นาฬิกา โรงงานที่มีมาตรการป้องกันและติดตามโรคค่ะ ในส่วนของพื้นที่ควบคุมสูงสุดยังให้ปิดผับ บาร์ และคาราโอเกะ ขณะที่ร้านอาหารให้นั่งรับประทานได้แบบเว้นระยะห่าง เปิดได้ไม่เกินเวลา 23 นาฬิกา และจำกัดเวลาการจำหน่ายแอลกอฮอล์ไม่เกิน 23 นาฬิกา แสดงดนตรีได้แต่งดการเต้นรำ ส่วนพื้นที่ที่เหลือจะมีการผ่อนคลายไปตามลำดับ ขณะที่การเปิดการเรียนการสอนในสถานศึกษา มีเสนอให้ทุกพื้นที่ซึ่งรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเปิดได้เกือบทั้งหมด แต่ต้องคำนึงถึงมาตรการในการป้องกันโรค เช่นการสลับเวลาเรียน การเว้นระยะห่าง หรือการสอนออนไลน์ ยกเว้นจังหวัดสมุทรสาครที่ยังให้ปิดอยู่ แต่เรื่องนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ในการประชุมศบคชุดใหญ่ ในวันที่ 29 มกราคมค่ะ ในส่วนของบ่อนการพนันนั้นปิดทุกพื้นที่ สถานบริการและอาบอบนวด ส่วนที่อยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุดหรือพื้นที่ควบคุมนั้น ต้องให้ปิดสถานที่และงดบริการนอกสถานที่ ส่วนที่อยู่ในพื้นที่เฝ้าระวังสูง และพื้นที่เฝ้าระวัง ให้เปิดใช้บริการได้โดยจำกัดผู้ใช้บริการสำหรับการแข่งขันชกมวยในพื้นที่ควบคุมสูงสุด และพื้นที่ควบคุม สามารถแข่งขันได้แบบไม่มีผู้ชม แต่พื้นที่เฝ้าระวังสูง และเฝ้าระวัง สามารถจัดการแข่งขันและมีผู้ชมตามเกณฑ์ที่กำหนดได้ค่ะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพสสของนายเทพไทเสนพงศ์ สสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ จากกรณีศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช มีคำพิพากษาศาลชั้นต้น ให้จำคุกนายเทพไท 2 ปีโดยไม่รอการลงโทษ และเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้ง 10 ปี จากกรณีร่วมกระทำผิดทุจริตเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ.นครศรีธรรมราชเมื่อปี 2557 ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าเมื่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชมีคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งสส10 ปี สมาชิกภาพสสของนายเทพไทจึงสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญโดยไม่ต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดเนื่องจากสสเป็นผู้ใช้อำนาจนิติบัญญัติในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยต้องได้รับการกลั่นกรองคุณสมบัติเบื้องต้นและลักษณะต้องห้ามเพื่อเป็นหลักประกันว่าผู้ดำรงตำแหน่งสสต้องเป็นบุคคลที่มีความประพฤติและมีคุณสมบัติเป็นที่ยอมรับเป็นที่เชื่อถือของสาธารณชน ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์สุจริต ปราศจากเหตุมัวหมองในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมไม่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียแก่เกียรติและศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนราษฎรการที่สสผู้ใดกระทำความผิดจนศาลมีคำสั่งให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งตามมาตรา 96 วงเล็บ 2 แล้วสสผู้นั้นย่อมไม่อาจอยู่ในฐานะที่จะไว้วางใจในความสุจริตได้และไม่สมควรให้เข้ามามีอำนาจในทางการเมืองอื่นด้วยนอกจากนี้ศาลรัฐธรรมนูญให้ถือว่าสมาชิกภาพสสของนายเทพไทสิ้นสุดลงนับตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส และให้ถือว่าตำแหน่งสสแบบแบ่งเขตเลือกตั้งว่างลงนับตั้งแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญอ่านคำวินิจฉัยคือวันที่ 27 มกราคมค่ะ นอกจากนี้มีรายงานว่าสำหรับมติของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเป็นมติเอกฉันท์สำหรับการเลือกตั้งสสแทนตำแหน่งที่ว่างลงรัฐธรรมนูญกำหนดให้ต้องดำเนินการภายใน 45 วันเบื้องต้นคาดว่ากกต.เตรียมเปิดรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต 3 นครศรีธรรมราชระหว่างวันที่ 11-15 กุมภาพันธ์จากนั้นจัดเลือกตั้งในวันที่ 7 มีนาคมค่ะ จากกรณีหนังสือพิมพ์ Dailynews ร่วมกับสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยจัดโครงการประกวดเรื่องสั้นยอดเยี่ยมแห่งปีชิงเงินรางวัลมากกว่า 500,000 บาทซึ่งคณะกรรมการได้ประกาศ 13 เรื่องสั้นที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายและกำหนดวันประกาศผลและมอบรางวัลในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ไปแล้วนั้นล่าสุดจากผลพวงการระบาดของการติดเชื้อโควิด -19 ระลอกที่ 2 ทางหนังสือพิมพ์ Dailynews และสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยร่วมกันพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรเลื่อนการจัดงานประกาศผลและมอบรางวัลโครงการประกวดเรื่องสั้นยอดเยี่ยมแห่งปีที่กำหนดจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ออกไปเป็นวันศุกร์ที่ 12 มีนาคม 2564 เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์และช่วยลดสถานการณ์เสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรครวมถึงนักเขียนเจ้าของผลงานที่ผ่านเข้ารอบสุดท้ายหลายคนอยู่ต่างจังหวัดทำให้ไม่สามารถเดินทางมาร่วมงานได้สะดวกในสถานการณ์ณปัจจุบันค่ะ